ตามตัวปะเนี่ย ผมจะมีอาการผมต่อต้านผมจะอ้วก สิ่งนี้นะครับมันเป็นที่พวกสัมภเวสีนะฮะสิ่งที่ไม่ดีนะครับเขาเอาพวกวิญญาณ นะเอามวลสารมาทำนะครับเนี่ยเจ้าของเขา เดี๋ยวผมจะทำลายนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการบันทึกสายมูค่ะ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์กู้เช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับ
และ แปลกๆใช่ไหมคะทำไมวันนี้มี3คน วันนี้เรามีเคสมาด้วยค่ะ อีกหนึ่งคนค่ะ นามสมมุติคุณเอค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเอรู้จักรายการเราได้ยังไงคะ
ก็คือเป็นผู้ชม YouTube ท่านหนึ่งค่ะ ส่วนตัวก็คือเป็นพวกสายมู แล้วก็
อืม
ดูรายการอะไรไปเรื่อยอยู่แล้ว แล้วทีนี้พอเราไปดูหมอหรือไปทำอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเจอทักเรื่องมีวิญญาณติดตามอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราก็ทำการเสี่ยงเซียมซีมา
อืม
แล้วก็คือคำมันขึ้นมาเลยว่ามีวิญญาณติดตามอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีคนมาช่วย เราก็ไม่เก็ตว่าเขาคือใคร <laughs> ตัว YouTube อะค่ะ มันก็เด้งหน้าเพจอันนี้ขึ้นมา
อืมเด้งสีขึ้นมาใช่ไหม
แล้ว ใช่แล้วก็กดไปดูต่อ เพราะว่าเคยดูครั้งแรกไปแล้ว1 EP แรก พอ EP 2 ก็รู้สึกว่า หรือว่าอันนี้คือสิ่งที่เรารออยู่เพราะว่าเราไป
อืม
หาทางออกมา ก็คือมันไม่มีใครช่วย มีแต่คนบอกว่ามีวิญญาณตาม มีวิญญาณตาม แต่ไม่มีใครเคยแนะนำวิธีอะไรให้ แล้วพอไม่รู้ว่าบุญสัมพันธ์หรืออะไร คือพอมีเพจเด้งขึ้นมาให้เรากดไปดูอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า ลองติดต่อไปดู เพราะมันก็เป็นทางเลือกที่ เราดูรายการแค่2 EP แรกอ่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า
อืม
ก็เป็นเรื่องที่คนจริงๆ ประสบการณ์จริงๆ เขามาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไร เพราะอาจารย์ไม่ได้เรียกร้อง ก็เลยลองติดต่อกับทีมงานไปค่ะ ทีมงานก็ ช่วยเหลือแบบเต็มที่ อยู่ๆก็ประสานงานอะไรให้เสร็จสรรพ แล้วก็อาจารย์ก็เลย ทักมาให้เรา ถ่ายเป็นวิดีโอภาพถ่ายภาพให้ก่อน แล้วอาจารย์ก็เช็คให้ทันที ก็บอกว่า ต่อต้านก็หมายถึงว่า น่าจะมีวิญญาณตามติดจริงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยืนยันได้หลายอย่างที่เราไปดูมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยติดต่อไปว่าแล้วหนูต้องทำยังไงต่ออาจารย์ก็ให้ step มาว่าให้เราไปถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพต่างๆในบ้านถ่ายวัตถุมงคลที่เรามีอะไรเงี้ยแล้วอาจารย์จะเช็คให้
ค่ะ
ก็คือเช้าอีกวันหนึ่งก็อาจารย์ก็จัดการให้ทันทีค่ะ1 ชั่วโมงเต็ม <laughs> พอได้คุยกันเป็นชั่วโมงเช็คอะไรทุกอย่างแล้วก็ รู้สึกว่า ต้องมาหาต้องมาถึงต้องมาเจอตัวเพราะว่าถ้าเรารอรับของหรือเราทำอะไรผิดวิธีอ่ะมันอาจจะไม่หลุดไม่ได้ช่วยได้จริงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะ
อืม
เหมือนติดกรรมว่า ไม่เห็นจะจริงเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็มาเจออาจารย์วันนี้ค่ะ
อืม ก็แบบลองมาดูก่อนว่าห่น้างานมันจะเป็นยังไงนะมันจะโอเคไหมอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนที่อาจารย์นะคะเห็นภาพตอนแรกอะที่ส่งไลน์ไปอะอาจารย์เห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกที่เห็นเนี่ยคือผมให้เขาส่งมารูปบ้านมาก่อนผมจะดูหน้าบ้านว่าที่ผมสัมผัสตัวเขาเนี่ยผมก็เริ่มรู้ว่าเขาไม่ดีมันมีอะไรในติดตัวเขาอยู่มีสัมโภคสัมภเวสี แต่ผมขอเช็คในบ้านเช็คในบ้านปุ๊บผมรู้ว่ามันอยู่ในบ้านละเพราะจิตมันบอก ผมก็เลยบอกว่าให้คุณถ่ายที่บ้านมาหน้าบ้านก่อนหน้าบ้านปุ๊บผมบอกฟันธงเลยว่าชัวร์ แล้วให้คุณถ่ายเป็นวิดีโอนะครับคุณเดินนะครับไม่ใช่ว่าคุณถ่ายคุณต้องเดินเป็นตัวแทนผมอะ แล้วผมจะรู้ว่าจุดไหนจุดไหน แล้วจุดไหนเสร็จปุ๊บผมก็เลยส่งกลับไปเขาดูว่ามันมีจุดนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วเขาอีกวันนึงเขาก็เลย เช้ามาให้ถ่ายมาให้ผม ผมบอกคุณเปิดหน้ากล้องเลย ผมไล่เลยคุยเขาไปเป็นชั่วโมงผมเจอทุกอย่างโอ้โหไม่ดีเลย ที่เขาไปเช่ามาเนี่ย
ทีมงานเห็นแล้วแบบของเยอะมากสายมูที่แท้ทรูสุด
ไปทุกที่ก็คือจะติดไม้ติดมือตลอด
ที่ผมเคยบอกแล้วนะว่า ของพวกเนี้ยคุณไม่รู้ตัวคุณเอาเข้ามาแล้วเนี่ยมันเล่นงานคุณ แล้วมันเยอะมาก ผมจับไปแล้วผมก็มีอาการต่อต้านผมจะอ้วก แล้วผมก็บอกเอาทีละอันเลยหยิบมาทีละอันแล้วผมไล่ไล่ไล่จน ทุกอย่างโอเคละก็มาเจอในรายการนี่นะฮะบอกให้เขาอยากจะมาเจอแต่นี้ผมบอกผมจะส่งของให้เขาไป ที่บ้านเขาบอกไม่เอาเขาอยากมาที่วัดเลยได้ไหมบอกมาเลยครับ เพราะผมบอกแล้วว่าที่เนี่ยของจริงเราไม่ได้หลอกลวง คุณมาได้เลยครับเพราะที่นี่เราต้องการจะช่วยเหลือคน
ๆแล้วอย่างวันนี้ค่ะอยากจะถามอาจารย์หน่อยว่าทามิเอจะต้องทำอะไรบ้างจะต้องแก้ยังไงบ้างคะ
ก็ที่ผมบอกนะฮะว่า ให้เอาของที่ไม่ดีออกมาเลย
อืม
นะครับแล้วของที่ยังไม่ได้ทำพิธีออกมาเดี๋ยวผมทำให้ดู
ค่ะ
ของที่นี่ผมบอกแล้วว่าคุณพิสูจน์ได้ แล้วผมจะทำให้คุณดูนะครับผมก็ต้องทำพิธีว่าเช่น ของที่ไม่ดีเนี่ยผมสัมผัสแล้วผมจะมีอาการต่อต้านผมจะอ้วกนะฮะ
อืม
แล้วก็ผมจะเอาออกก่อนให้คุณดูแล้วก็ สิ่งที่พระไอ้ที่คุณที่บอกว่า ไม่มีพุทธคุณเนี่ย
อืม
ผมก็จะเสกให้คุณดูว่าผมทำได้ไม่จริงจริงไม่จริงเพราะว่าตอนที่ผมเคยบอก ฝนไปแล้วว่าเราคุยกันใน EP ที่แล้วนั่นน่ะ
อืม
เราสัมผัสได้แต่คนอื่นเขาไม่เห็นแต่ตอนเนี้ย มีคนที่มาในรายการแล้วที่เขาในไปดูในรายการผมสัมผัสให้เขาเห็นเลยว่าอันนี้จริงไม่จริงครับคุณเอก
อืม
ใช่ไหมครับคุณเห็นกับตาแล้วว่าเราไม่ได้มาเตรียมกันไม่ได้มา
ค่ะ
แล้วผมลุกจริงไหมแล้วผมวัดไม่ถึงจริงไหม
อืม
ใช่ไหมและที่ผมแก้ให้คุณเนี่ย คุณรู้สึกเป็นไงจากที่ผมสัมผัสปุ๊บเนี่ยตอนที่ยังไม่แก้ผมต่อต้านผมจะอ้วก แต่ผมทำให้คุณแล้ว ผมจับแล้วผมไม่อ้วกผมลุกจริงไหมครับอย่างเงี้ยให้เขาเห็นเลยครับ ของทุกอย่างนะครับทุกท่านทุกผู้ชม อย่าเชื่อนะครับอย่าเชื่ออะไรง่ายๆ ต้องพิสูจน์ครับของที่นี่ผมท้าเลยครับท้าพิสูจน์เลยครับมาได้ครับ ของเราของจริงเราไม่ได้มาหากินมาหลอกลวงแล้วเราท้าพิสูจน์ได้ ทุกอย่างคุณอย่าเพิ่งเชื่อกระทั่งตัวผมเหมือนกันผมเคยบอกเสมอว่าศรัทธาได้แต่อย่างงมงายผมบอกทุกคนนะกระทั่งคุณเอเนี่ยที่เพิ่งมารู้จักผม นะที่ทำให้เขาเห็นเขายังตกใจเขายังงงว่าทำไมเป็นอย่างนี้ได้
อืม
นะเขาไม่เคยเจอนะแรกๆผมก็งง
อืม
ผมก็ไม่เคยเจอยังขำจะเป็นไปได้ยังไงเอาออกได้เสกเข้าได้เอาออกได้เป็นได้ยังไงแล้ววัดได้ถึงไม่ถึงแล้วขนลุกได้ยังไง
อืม
ก็เห็นกับตาแล้วนะฮะผมท้าด้วยนะครับใครยังพิสูจน์กับผมมาได้เลย
ค่ะ
และที่นี่แล้วถามว่าที่คุณเอมาเนี่ยคุณเอต้องเสียตังค์อะไรไหม
ไม่เลย
ถูก
อืม
ทำบุญเข้าวัดอย่างเดียว
ไหมครับ
อืม
คุณจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วแต่เพราะผมบอกแล้วว่าของทุกอย่างเรามาจากวัดเนี่ยอย่าเป็นหนี้สงฆ์
อืม
อืม
นะเราทำมากน้อยท่านไม่เป็นไรครับอย่าเป็นหนี้สงฆ์ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมาทำเยอะๆคุณทำบาท5 บาท10 บาทบาทนึงก็ใช้ได้แล้วอย่าเป็นหนี้สงฆ์ใช้ได้ครับคุณไม่มีปู่ก็ไม่ว่าอะไรแค่ปู่ผมลูกขอนะ โมทนาให้ลูกให้ลูกหายนะท่านก็ช่วยแล้วครับอาเจกก็ไม่เคยว่าครับขอให้เรามีความจริงใจ
อืม
ของทุกอย่างเนี่ยถ้าเราศรัทธามีความจริงใจท่านช่วยครับ แค่นั้นเองครับไม่มีอะไร นะครับ
ค่ะ ค่ะก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ไปทำพิธี
เนี่ยผมจะมีอาการผมต่อต้านผมจะอ้วก คือมันเป็นกระแสที่ไม่ดีที่เขาเอาเข้ามาบูชาโดยที่ไม่รู้ตัว เดี๋ยวผมได้ทำน้ำมนต์นะครับเดี๋ยวเอาไปกินเอาไปดื่มแล้วไปทำที่บ้านนะอมให้ทั่วเลย โอเคหยิบออกมาเลยครับ หยิบมาเลยครับ นี่นะครับ ของที่เนี่ยหยิบมาเลยครับข้างบนหยิบมาเลยพระเพื่อนนี่หยิบมาผมจะบอกทุกคนดู พระนี่นะครับมันเป็นปูนนะครับ เนี่ยผมจับแล้วผมจะอ้วก คือมันเป็นกระแสที่ไม่ดีที่เขาเอาเข้ามาบูชาโดยที่ไม่รู้ตัว นะครับ ผมจับตัวเขาเนี่ยนะผมจับตัวเขาเนี่ย ผมจะมีอาการผมต่อต้านผมจะอ้วก มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเนี่ยทุกท่านนะท่านผู้ชมนะครับดูนะครับ ไม่ใช่ว่าพระแล้วเนี่ยจะดีทุกองค์นะเป็นพระจริงหรือเป็นองค์เทพหรือเป็นอะไรแล้วแต่คือมวลสารเนี่ยบางทีเขาเอามาผสมเนี่ยไม่ดี มันทำให้ไม่ดีแล้วที่บ้านคุณก็จะมีปัญหาเหมือนยันอย่างเงี้ย เนี่ยฮะจับปุ๊บผมจะมีอาการผมจะอ้วกใช่ไหม เนี่ยทุกอย่างเลยเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยมีดหมอเงี้ย เนี่ยนี่ก็ไม่ดี เป็นนี่ด้วยเดี๋ยวผมจะวิธีแก้เขานะครับคืออันแรกเนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ย นะฮะน้ำเปล่านี่นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมได้ก็ทำน้ำมนต์นะครับเอาไม้โบสถ์ทำเลย แล้วเดี๋ยวทำพิธีแล้วไอ้ของตรงเนี้ยเดี๋ยวจะต้องเอาไปทำลาย นะครับ เสร็จแล้วให้ไปพบภูมิของเขาไปตรวจน้ำไปขอขมากรรมแล้วตรวจน้ำให้เขาไปแล้วต่างคนก็ต่างจะดีแล้วครับ นะแล้วตัวเขาเองเนี่ย จากที่ไม่ดีนะเดี๋ยวให้เขาทำน้ำมนต์เองนะครับทุกท่านดูนะครับ เดี๋ยวเอาไปกินเอาไปดื่มแล้วไปทำที่บ้านนะอมให้ทั่วเลย แต่ก่อนที่จะทำเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับเชือกนะครับที่ต้องให้เขาติดตัว ไม้โบสถ์นะครับ นะไม้โบสถ์ น้ำเนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้ดูก่อนนะครับไม่มีกระแสเลยนะครับผมวัดให้ดูนะพี่ดูนะ
ค่ะ
ดูนะเห็นไหมฮะ ถึงนี่นะ
อือฮึ
อันนี้พี่ทำเอง นะผมใส่ไว้นะครับ พี่จับไว้ สองข้าง แล้วนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณพระพุทธ
คุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณหลวงปู่ทอง
คุณหลวงปู่ทอง
ครูดั้งครูเดิม
ครูดั้งครูเดิม
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูทั่วสารทิศ
ครูทั่วสารทิศ
ครูครอบจักรวาล
ครูครอบจักรวาล
ครูอาจารย์เจ็ก
ครูอาจารย์เจก
ขอจงมา
ขอจงมา
ปัดเป่า
ปัดเป่า
สิ่งที่ไม่ดีอยู่ในร่างกาย
สิ่งที่ไม่ดีอยู่ในร่างกายของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า และ และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ที่บ้านของข้าพเจ้า
ที่บ้านของข้าพเจ้าออกไปให้หมด
ออกไปให้หมด ขอให้น้ำนี้เป็นน้ำพุทธมนต์
ขอให้น้ำนี้เป็นน้ำพุทธมนต์สิ่งที่ดีๆเข้ามา
สิ่งที่ดีๆ เข้ามา ด้วยเถอะ
ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุโอเคครับแค่นี้นะครับ ง่ายๆครับแต่ตอนที่ทำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวต้องมีวิธีนะครับขอขมากรรม เสร็จแล้วก็กรวดน้ำเอาเป็นทีจังหวะนะครับอันนี้เอาไม้ออกแล้วนะครับทุกท่านอันนี้คุณเก็บไว้เลยนะเอาไปเลี่ยมติดตัวนะครับน้ำนี่ตะกี้นี้ผมวัดเนี่ยเห็นไหมครับ ถึงนี่ อันนี้ผมแตะแล้วนะ ทุกท่านชมนะครับผมแตะแล้วครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ถึงนะครับเห็นไหมครับหายจากนี่
อือฮึ
ผมไม่จับ ผมไม่แตะนะดูนะครับทุกท่าน ถึงนี่ ผมแตะ
เป็นน้ำมนต์แล้ว
เห็นไหมครับ ไม่ถึง
อือฮึ
ตัวพี่ตอนนี้ยังไม่ได้นั่นนะผมจับปุ๊บ
ค่ะยังไม่ได้ล้าง ไม่ออก
เนี่ย ผมต่อต้าน เห็นไหมฮะผมจะอ้วก เนี่ยผมแตะพี่เนี่ย แต่ผมจะอ้วกเห็นไหมไม่ถึง
อือฮึ
แต่นี่พี่กินดื่มเลยครับขอปู่ครับ สิ่งที่ไม่ดีเอาไปให้หมดนะปู่กินอึกใหญ่ๆเลยครับ โอเค นี่นะครับเขาดื่มแล้วนะครับทีนี้ผมจะพรมให้นะครับ ไป โอเค ตะกี้ที่ผมจับพี่เขาตอนน่ะผมมีอาการต่อต้านนะครับแต่ตอนเนี้ยผมจะไม่เป็นละดูนะครับทุกท่านดู ผมจับปุ๊บนะฮะ ผมต่อต้านไหม
หายเลย
เห็นไหมขนผมลุกไหม ขนลุกไหมครับ
ขนลุก
เห็นไหมครับ
อ่าฮะ
ต่อต้านไหม
ไม่ต่อละ
แล้วดูนะ วัดไม่ถึงผมไม่จับ ถึงไหมครับ
ถึงเหมือนเดิม
มาแตะ ดูนะ แปลกไหมครับ
แปลกมาก
ของจริงครับต้องพิสูจน์ได้จำไว้นะครับคุณอย่าไปซีซัวเอาของเข้ามา
ค่ะ
ที่คุณโดนตรงเนี้ยคุณโดนคือว่าคุณเอาของเข้ามาในบ้านโดยที่ไม่รู้ตัว
ไม่รู้เลย
คือเขาบอกว่ามันเป็นสายดังที่เขานั่นจริงผมบอกแล้วไม่เถียงพวกเนี้ย
ของหนูก็ดังทุกอันเหมือนกัน
ถูกต้องแล้วดูนะครับสิ่งเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเอานี่เลยเนี่ย ผมจับแล้วผมต่อต้าน เห็นไหมฮะ ผมเป็นนะ เดี๋ยวผมจะเอาออกเลยนะ
อ๋อ
ผมออกแล้ว
อืม
ผมไม่ต่อต้านละ
ค่ะ แต่ก็ยังเป็นของไม่ดีนั่นแหละ
ไม่ดีครับและเดี๋ยวคุณกลับไปนะเดี๋ยวผมจะทำลายทุกอย่างให้เห็น
ค่ะ
นะครับแล้วเสร็จแล้วคุณกลับไปทำตามที่เดี๋ยวผมจะส่งอันนี้ให้ไปคุณไปทำที่บ้านอีกทีหนึ่งแล้วคุณพรมให้ทั่วเลย
อ่าค่ะ ทำได้เองด้วย
ทำเองได้เลยไม่จำเป็นเนี่ยน้ำมนต์คุณก็ทำเองไง
ค่ะ ค่ะ
ผมแค่บอกกล่าวนั่นเองเดี๋ยวเวลาผมส่งให้ทุกคนที่ผู้ชมที่อยากจะต้องแก้ไขนะฮะผมจะส่งไม้โบสถ์กับเชือกไปเนี่ยนะฮะแล้วผมจะบอกวิธีการทำให้เป็นขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ยังไง
ค่ะ
แล้วก็คุณก็ไปทำเองแค่นั้นเองครับแล้วคุณส่งกลับมาให้ผมดูผมสัมผัสแล้วผมจะรู้เลย
ค่ะ อืม
อย่างตอนเนี้ยผมแตะปุ๊บ
แตะแล้ว
อ่ะ
ไม่ต้านแล้ว
เนี่ย ผมไม่ต่อต้านเห็นไหมเนี่ยแล้วขนผมลุกด้วย เห็นไหม เดี๋ยวคุณก็จะเริ่มดีขึ้น 2-3 วันอ่ะคุณจะดีเลย
อืม
แล้วคุณจะเริ่มปกติแล้วแล้วทำให้ที่บ้าน
ค่ะ
และทุกอย่างก็จะดีอย่าไปเอาเข้ามานะครับท่าน
เลิกแล้วค่ะ
ผู้ชมจำไว้นะครับอย่านะครับผมเตือนด้วยความหวังดี ที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้หวังที่จะเอาอะไรเลย ถามว่ามาอย่างเงี้ยคุณต้องเสียตังค์อะไรไหม
อืมไม่
แล้วแต่คุณจะทำบุญเพราะมันของที่วัด
ค่ะ
ใช่ไหมไม่ทำผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็บอกครูได้ท่านก็ช่วยอยู่แล้ว เพราะว่าคุณโดนเนี่ยแล้วมันจะโดนหนักขึ้นหนักขึ้น
เพราะมันแย่มาตลอด
คุณแย่มาก่อน ใช่นะโอเคนะ ไม่ได้ว่าทำลายเขาปลดปล่อยเขานะฮะให้พระอยู่ภพภูมิของเขา กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ขอให้ อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
อย่ามีเวรซึ่งกันและกันเลยขอให้ท่าน ไปอยู่ภพภูมิที่ดีจะทำบุญไปให้
จะทำบุญไปให้ค่ะ
สาธุ ทุกท่านดูนะครับ สิ่งนี้นะครับมันเป็นที่พวกสัมภเวสีนะฮะสิ่งที่ไม่ดีนะครับเขาเอาพวกวิญญาณ นะเอามวลสารมาทำนะครับเนี่ยเจ้าของเขา เดี๋ยวผมจะทำลายนะครับ คือมันเป็นสิ่งที่เราจะปลดปล่อยนะฮะไม่ได้ว่าทำลายเขาปลดปล่อยเขานะฮะให้พระอยู่ภพภูมิของเขานะอย่ามีเวรซึ่งกันและกันนะครับโอเคนะครับทุกท่านดูนะครับ ที่ไปขอธูปมาหน่อยธูป นี่นะครับเราจะปลดปล่อยเขาแล้วนะครับ คือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เราให้เขาไปภพภูมิของเขานะครับ ไม่ได้ว่ามากักขังเขาเพราะพวกเนี้ยเขาจะโดนกักขัง โดยที่เขาไม่คนที่เช่ามาเขาไม่รู้ตัว นะฮะ อย่างพวกเนี้ย ผม พวกผีทั้งนั้นเลย นะครับแล้วก็อย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็น เนี่ยน้ำอะไรเนี่ย ผีทั้งนั้น โอเคมาสุดธูปดอกเดียว ทุกท่านนะครับอย่าไปซีซัวออกเข้ามานะครับ เนี่ยมันสิ่งที่มีเขาเลยโดนเล่นงานมานาน นะครับนี่จะปลดปล่อยเขานะครับให้เขาไปอยู่ภพภูมิของเขา ว่าตามผมนะครับ กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ขอให้
ขอให้
อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
อย่ามีเวร
อย่ามีเวรซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันและกันเลย ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ไปอยู่ภพภูมิ
ไปอยู่ภพภูมิที่ด
ที่ดี จะทำบุญไปให้
ี จะทำบุญไปให้สาธุ
สาธุ โอเคครับปักไว้เลย นะแค่นี้นะครับ ขั้นตอนที่1เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเป็นขั้นตอนที่2คุณถือน้ำขึ้นมาครับ
เปิดไหมคะ
เปิดครับเปิดครับเดี๋ยวต้องตรวจน้ำให้เขาไป นะโมสามจบก่อนนะโมก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เทไปเลยครับเทไปเลย ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอกราบขมากรรม
ขอกราบขมากรรมต่อท่านเจ้ากรรม
ต่อท่านเจ้ากรรม นายเวรทั้งหลายบรรพบุรุษทั้งหลาย
นายเวรทั้งหลายบรรพบุรุษทั้งหลายสัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย วิญญาณทุกดวง
วิญญาณทุกดวง
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติจนถึงชาติปัจจุบัน
จนถึงชาติปัจจุบัน ขอได้หากเคยฆ่าท่าน
ขอได้ หากเคยฆ่าท่านกักขัง
กักขัง หรือทรมานท่าน
หรือทรมานท่าน
หรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด
หรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ให้ท่านเจ็บปวด
ให้ท่านเจ็บปวด
อย่าตั้งใจก็ดี
จะตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดีขอได้โปรด
ไม่ได้ตั้งใจก็ดีขอได้โปรดยกโทษ
ยกโทษ อโหสิกรรมให้แก่
อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้ยกเป็นทานบารมี
ขอให้ยกเป็นทานบารมี
แด่ถวายแด่
ถวายแด่
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่
เป็นอภัยทานเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ ผลบุญนี้
ผลบุญนี้ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
อยู่ได้ภพภูมิที่ดี
อยู่ในภพภูมิที่ดี
หลุดจากพ้นบ่วงกรรม
หลุดพ้นจากบ่วงกรรม
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
อวิชชาทั้งหลาย
อวิชชาทั้งหลาย
ขอให้ได้ไป
ขอได้ไป
จุติภพภูมิที่ดี
จุติภพภูมิที่ดีมีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด
มีแต่ความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปเธอ สาธุ
สา
สาธุ
ธุ
สาธุอนุโมทามิ
สาธุ อนุโมทา
โอเคเรียบร้อยละ
หลังจากที่เราทำพิธีเสร็จไปแล้วนะคะ ทางคุณเอรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือเหมือนได้ ปลดปล่อยสิ่งที่กังวลมาตลอดโดยที่เราก็ไม่รู้ว่า ไอ้ที่มีแต่คนทักว่ามีอ่ะมันมีอยู่จริงไหม
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็คือได้ทำแล้วอ่ะเราก็จะสบายใจเป็นอันดับแรก
อืม
แล้วก็บารมีครูบาอาจารย์ของอาจารย์เองด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ น่าจะช่วยให้รอดพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ค่ะ
อืมก็หลักๆก็คือสบายใจขึ้นเนาะ
ใช่ ค่ะถ้าเรามาแล้วเราเป็นวิทยาทานได้สำหรับ คนแบบเดียวกันอะไรอย่างนี้ละกัน <laughs> เพราะว่าคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ต่างกันมากเพราะว่า
ค่ะ อืมใช่
ใจคือเราอะทำบุญทำบุญคือทำบุญ
ค่ะ
วัตถุมงคลได้มาก็คือของที่เขาให้มาเงี้ยแต่เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี
ใช่
ซึ่งก็คือพออาจารย์มาช่วยตรงเนี้ย อันดับแรกคือสบายใจก่อนเลยคือรู้สึกว่าโล่งแล้วก็
อืม
ของแบบนี้มันก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าอะไรมันดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับเนี้ยมันก็ถือว่าดีกับเราแล้วของที่ไม่ดีทั้งหลายอ่ะถ้ามันคือการปลดปล่อยมันก็คือการทำบุญชนิดหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ระหว่างที่เดินทางมาเรารู้สึกไหมว่าแบบเอ๊ะจะจริงไหมนะจะแบบเฮ้ยจะได้หรือเปล่านะเราจะออกจริงๆหรือเปล่านะของไม่ดีจะออกจริงๆหรือเปล่านะเราคิดอย่างนี้ไหม
คือ ใจมันก็ไม่เราก็ไม่ได้แบบเชื่อเป็น100%มาตั้งแต่แรกเพราะมันไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ถึงได้ต้องมา
อ่า ค่ะ
แล้วก็มาเจออาจารย์มาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ค่อยๆเริ่มเชื่อเพราะมันมีการ วัดการเช็คการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถึงขั้นทำน้ำมนต์เองได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ธรรมดา
อืม
<laughs> ค่ะประมาณนี้ค่ะ
แล้วอาจารย์คะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทำพิธีไป
ก็ปกติแล้วครับแต่เนี่ยผมสัมผัสเขาเนี่ยอย่างเงี้ย พอปุ๊บผมจะมีอาการขนลุกใช่ไหมคือตอนเนี้ยกระแสเขามีเขาดีแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็มีไม้โบสถ์มีเชือกให้เขาติดตัวไป
อืม
เนี่ยมันจะมีกระแสวิ่งเข้ามาเห็นไหม
อือฮึ
ผมมันจะลุกเห็นไหมครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
คือเขาจะดีแต่นี่เขาต้องไปทำที่บ้านเขาต่อ
ค่ะ
แล้วผมก็จะบอกวิธีเขาไป
อืม
ว่าแค่นั้นให้ไปทำตามที่ผมบอก
อือฮึ
ก็2-3 วันก็จะดีขึ้นแล้วหน้าตาเขาก็จะเปลี่ยนลงแล้วสิ่งที่
อืม
คุณติดขัดอะไร ไม่ว่าอะไรแล้วแต่มันก็จะเริ่มดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นแล้วพยายามหมั่น ปฏิบัติ สวดมนต์ทำบุญ และยิ่งนั่งสมาธิได้ยิ่งดี หรือปู่อาจารย์เจ็กจะช่วยเองครับ นะครับแล้วเดี๋ยวคนจะรู้เองแต่ผมบอกให้เลยว่าเดี๋ยวคุณต้องมาหาผมอีก เชื่อเถอะเพราะจิตผมมันบอก เพราะคุณจะเริ่มรู้แล้วว่า ของจริงเป็นยังไงเพราะว่าคุณไปเจอมันเนี่ยเขาไม่สามารถพิสูจน์ให้คุณได้ เขาได้แต่พูดพูดพูดแต่คุณก็ไปเอาเข้ามาโดยคุณไม่รู้แต่ของผมพิสูจน์ให้คุณเห็นเลยใช่ไหมครับว่าเป็นแบบนี้นะอย่างนี้นะ และทำให้เห็นชัดๆเลยต่อหน้าเลย ไม่ได้มีการมาเตรียมกันถูกไหมครับ สิ่งที่คุณพูดเนี่ย ที่มาเล่ามาเนี่ยเรามาเตรียมกันไหม
ไม่มีเตรียม
กล้าสาบานเลยไหม
จ้า
ไม่ได้มารู้จักกันเลยเพิ่งมารู้จักกันเนี่ยเพิ่งมันวันเนี้ย
จ้า แชทคุยกันแล้วก็มาเลยวันนี้
นั่นแหละ
ค่ะ
เรื่องไวมาก ค่ะก็อยากให้อาจารย์ฝากถึงสายมูหน่อยค่ะ
คือสายมูเนี่ยฮะทุกท่านเนี่ยที่ผมบอกทางบ้านแล้วฮะตั้งแต่ EP 1 EP 2แล้วว่า คือศรัทธาได้นะครับแต่อย่างงมงายแล้วคุณไปเช่าของเข้ามาเนี่ยคุณต้องดูให้ดี เพราะผมเคยบอกแล้วว่าบางคนเนี่ยเอาของเข้ามาโดยไม่รู้ตัว ข้อที่1นะข้อที่2บางคนไปเข้าลงอักขระเขาเล่นสายดำเขาครอบคุณคุณก็ไม่รู้ แรกๆมันจะดี นะแล้วต่อไปจะไม่ดีข้อที่3คุณไปงานศพหรือไปเจออะไรพวกเนี้ย จังหวะดวงคุณตกหรืออะไรไม่ดีขึ้นมามันก็จะเล่นงานคุณที่ผมบอก
แล้ววันนี้ก็เป็น EP พิเศษนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากวันต่อวันมากเลยค่ะเพิ่งรู้เมื่อคืนมาวันนี้คือเร็วมาก ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากจะให้อาจารย์ช่วยดูช่วยให้คำปรึกษาอะไรอย่างนี้สามารถส่งข้อความมาได้ที่ YouTube Facebook หรือ TikTok ได้เลยนะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่เอมากค่ะขอบคุณอาจารย์กู้มากค่ะ
ก็ ขอบคุณมากครับทุกคนด้วยครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ติดตามรายการบันทึกสายมูของเราค่ะยังไงพบกันต่อใน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ